คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องนายสุดซ่าข้าสุดแสบโดยบรรยากาศในวันที่เจมาเยี่ยมเยือนกองถ่ายวันนี้ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความคึกคักและครึกครื้นเพราะมีนักแสดงมาเข้าฉากเป็นจำนวนมาก อ้าว และกุ๊บกิ๊บเป็นอะไรไปล่ะคะ ทำท่าจะล้มอยู่ตลอดเวลา ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าส้นสูงเจ้ากรรมคอยปักดินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ
อุ้ยตกตึกตกตึก
โอ้ ถึงขนาดต้องให้คนอื่นมาช่วยดึงเลยละเนี่ย แอะกะกุ๊บกิ๊บคะ ถ้ามันลำบากขนาดนี้ เจว่า ยอมเตี้ยตามธรรมชาติมันจะใช้ชีวิตสบายกว่าไหมคะจบเก็บ คุณผู้ชมคะ ในขณะที่กุ๊บกิ๊บ แอะ กำลังมีปัญหากับส้นสูงนักแสดงรุ่นเก่าอย่างพี่จิ๊กนวรัตน์ ก็กำลังท่องบทอย่างขมักเขม้น เพราะในวันนี้พี่จิ๊กลั่นวาจาแล้วว่า
จะไม่ทำให้ผิดหวัง ใครทำให้เทคเลิกคบ
ซึ่งเจ้ก็เชื่อมั่นในพี่จิ๊กว่าพี่จิ๊กจะไม่ทำให้เจ้และคุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน
ป่านนี้นางน้อยอ่ะอาจจะถูกป้าปาด ป่านนี้นางน้อยนะฮะอาจจะถูกฆ่า
แอะ
ป่านนี้นางน้อยเนี่ยอาจจะถูกโจรปล้นป่านนี้นางน้อยเนี่ยอาจจะถูกโจรปาดคอไปแล้วก็ได้
ผิดเป็นระวิง มีทั้งพูดสลับ
อาจจะถูกโจรปล้น
มีทั้งพูดผิด
อาจจะถูกป้าปาด
ไม่ทั้งพูดไปขำไป
อาจจะถูกฆ่าตาย
แอะพี่จิ๊กคะ พี่จิ๊กไม่เคยทำให้เจ้ผิดหวังเลย จริงจริงค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาเห็นว่าท่าทางพี่จิ๊กจะลำบากกับบทในตอนนี้นักแสดงคนอื่นๆจึงพยายามร่วมด้วยช่วยพี่จิ๊ก
โดนโปนจุน
โจร โปน
จนนะครับ เลิกคบ เลย
ตอนนี้ลา พ่อก็เรียกผมว่า
ตาย ด้วยการหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนะ แอะทุกคนคะช่วยได้มากเลยค่ะ